สวัสดีค่ะเด็กๆ เรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 7 แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นในเดือนใหม่คือเดือนมีนาคมนะคะ เรื่องเล่าในเดือนมีนาคม ในวันที่ 1 ถึง 10 มีนาคม อ้างอิงมาจากพระธรรมอพยพบทที่ 7 ถึง 18 มีใครพร้อมจะฟังแล้วบ้างคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 1 มีนาคม ปัญหาใหญ่ในอียิปต์ อพยพบทที่ 7-8 พระเจ้าทรงสั่งโมเสสให้ไปเจรจากับฟาโรห์อีก เช้าวันรุ่งขึ้นโมเสสก็ไปพบฟาโรห์ที่ริมแม่น้ำ โมเสสทูลเรื่องเดิมที่พระเจ้าตรัสแก่ฟาโรห์ แต่พระองค์ก็ทรงปฏิเสธอีก พระเจ้าจึงให้อาโรนเอาไม้เท้าชี้ไปที่แม่น้ำ อาโรนก็ทำตามที่พระเจ้าทรงสั่ง ทันใดนั้น น้ำในแม่น้ำนั้นและแม่น้ำทุกสายในอียิปต์ก็กลายเป็นเลือด ฝูงปลาตายหมด ประชาชนชาวอียิปต์ไม่มีน้ำสะอาดใช้ถึง 7 วัน ทางเดียวที่จะหาน้ำได้บ้าง ก็โดยการขุดหลุมลงไปในดิน พวกนักเล่นกลของฟาโรห์พยายามทำเลียนแบบ แต่กลับทำให้เลือดในแม่น้ำยิ่งเพิ่มขึ้น และไม่สามารถเปลี่ยนน้ำสกปรกเป็นน้ำสะอาดได้ พวกเราคิดว่าประสบการณ์ที่เลวร้ายนี้จะทำให้ฟาโรห์ทรงเปลี่ยนพระทัยใช่หรือไม่ ไม่เลย พระองค์ยังทรงปฏิเสธที่จะปล่อยพวกทาสไป 7 วันต่อมา อาโรนก็ใช้ไม้เท้าของเขาชี้อีก กบเป็นพันๆตัวก็โผล่ขึ้นมาจนเต็มประเทศอียิปต์ไปหมด ทุกๆแห่งมีแต่กบ ทั้งในบ้าน ในอาหาร และบนที่นอนของชาวอียิปต์ พวกนักเล่นกลของฟาโรห์พยายามจะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ยิ่งทำให้กบเพิ่มมากขึ้น ฟาโรห์ทรงขอร้องให้โมเสสและอาโรนกำจัดพวกกบเสีย ถ้าเจ้ายอมช่วยเรา เราจะปล่อยพวกทาสให้ไปในทะเลทรายได้ โมเสสจึงถามว่า แล้วจะให้ข้าพระองค์จัดการกับพวกกบนี่เมื่อไหร่ พรุ่งนี้ ฟาโรห์ตอบ วันรุ่งขึ้นกบก็ตายหมด กลิ่นกบเน่าตายอบอวลไปทุกหนทุกแห่ง แต่ฟาโรห์ก็ทรงเปลี่ยนพระทัยและไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับโมเสสอีก การที่ไม่รักษาสัญญานี่ไม่ดีเลยเนาะคะเด็กๆ ถ้าเราทำตามที่พูดไม่ได้ ก็อย่าไปสัญญาเลยเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 2 มีนาคม การลงโทษที่น่ากลัว อพยพบทที่ 8 ถึง 10 พระเจ้าทรงให้โมเสสและอาโรนสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวอียิปต์มากขึ้นอีก เพราะพระองค์ยังทรงปรารถนาจะให้โอกาสฟาโรห์ปลดปล่อยชาวยิว ทุกครั้งฟาโรห์ตรัสว่าจะปล่อยชาวยิวไป แต่ในนาทีสุดท้ายพระองค์ก็ไม่ทรงรักษาพระสัญญา พระเจ้าทรงเปลี่ยนฝุ่นละอองให้กลายเป็นตัวริ้นที่น่าเกลียดไปรุมตอมชาวยิวเป็นฝูงๆ ทำให้ทุกคนได้รับความทุกข์ทรมาน จากนั้นพระเจ้าก็ทรงลงโทษพวกเขาอีก คือทำให้สัตว์เลี้ยงของพวกเขาเป็นโรคตายหมด แล้วพระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสกำเขม่าจากเตาไฟโปรยขึ้นไปในอากาศ เมื่อเขม่านั้นตกลงมาสัมผัสผิวหนังของคน ก็จะเกิดเป็นฝีแตกลามไปทั่วตัว ต่อจากนั้นพระองค์ทรงทำให้เกิดพายุรุนแรงมาก ทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบและลูกเห็บมาทำลายพืชผลและผู้คน ฟาโรห์จึงทรงพยายามตกลงกับโมเสสว่าจะยอมปล่อยเฉพาะพวกผู้ชายไป แต่ให้ทิ้งพวกผู้หญิงและเด็กๆไว้ในอียิปต์ โมเสสไม่ยอม พระเจ้าทรงส่งฝูงตั๊กแตนเข้ามากัดกินต้นไม้ใบหญ้าจนหมดเกลี้ยง ฟาโรห์จึงตรัสว่าจะยอมปล่อยชาวยิวไป ถ้าโมเสสเอาพวกตั๊กแตนออกไปให้หมด แต่ฟาโรห์ก็ไม่รักษาสัญญาอีก พระเจ้าจึงทรงให้ความมืดที่น่ากลัวปกคลุมทั่วอียิปต์เป็นเวลา3 วัน ไม่มีใครกล้าขยับเขยื้อนไปไหน เพราะมองอะไรไม่เห็น ทว่าเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นที่เมืองโกเชน ที่ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่เลย ฟาโรห์จึงตรัสว่า เอาคนของเจ้าไป แต่จงทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ แต่โมเสสทูลว่าพระเจ้าไม่ได้ตรัสเช่นนั้น ฟาโรห์จึงทรงปฏิเสธที่จะปล่อยพวกทาสอีก ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ฟาโรห์ผู้ไม่รักษาสัญญา เด็กๆอย่า เลียนแบบฟาโรห์เนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วัน จากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 3 มีนาคม การลงโทษที่รุนแรงที่สุด จากอพยพบทที่ 10 และ 11 ในที่สุดพระเจ้าตรัสกับโมเสส คอยดูนะ ว่าเราจะจัดการกับฟาโรห์อย่างไร เราจะลงโทษเขาอย่างหนักที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากครั้งนี้เขาจะต้องอ้อนวอนให้เจ้าพาคนของเราออกไป แต่อย่าลืมบอกประชาชนของเราให้ไปขอเพชรพลอยเงินและทองจากเพื่อนบ้านของชาวอียิปต์ไว้ด้วย แม้ว่าฟาโรห์จะโหดร้ายต่อชาวอิสราเอล แต่ชาวอียิปต์ส่วนใหญ่ก็ชอบพวกอิสราเอล และยังนับถือโมเสสผู้นำของพวกเขามาก โมเสสจึงทูลฟาโรห์อีกครั้งหนึ่งว่า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะทรงกระทำกับพระองค์และประชาชนของพระองค์ พระเจ้าจะเสด็จมาในตอนกลางคืนและประหารบุตรหัวปีในทุกๆบ้าน รวมทั้งบุตรของพระองค์ด้วย ครอบครัวชาวอียิปต์ทุกครอบครัวจะพบกับความเศร้าโศกเสียใจมาก แต่เด็กชาวอิสราเอลจะรอด แล้วพระองค์จะได้เห็นว่าชาวอิสราเอลสำคัญกว่าประชาชนของพระองค์ เพราะชาวอิสราเอลเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงดูแลพวกเขา พวกข้าราชการของอียิปต์จะมาอ้อนวอนพวกข้าพระองค์ให้ออกจากประเทศนี้ แล้วข้าพระองค์ก็จะพาประชาชนไป โมเสสรู้อยู่แล้วว่าฟาโรห์จะไม่ฟัง เพราะพระเจ้าได้ทรงทำให้จิตใจของฟาโรห์แข็งกระด้าง เพื่อพระเจ้าจะได้แสดงให้ทุกคนเห็นถึงอำนาจและพระสิริของพระองค์ เมื่อฟาโรห์ทรงปฏิเสธอีก โมเสสจึงโกรธจนหน้าแดงและรีบกลับออกไปจากพระราชวัง แล้วตกลงชาวอียิปต์จะปล่อยให้ชาวอิสราเอลออกไปหรือเปล่า เรามาติดตามกันในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 4 มีนาคม วันปัสกาแรก อพยพบทที่ 12 โมเสสและอาโรนมีหน้าที่ต้องไปบอกชาวยิวเรื่องที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้พวกเขาทำ ตลอดจนการเตรียมตัวสำหรับคืนที่พระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมบ้านของชาวอียิปต์และประหารบุตรหัวปีทุกคน สิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งพวกเขาคือ 1. ให้แต่ละครอบครัวฆ่าแกะหรือลูกแพะที่แข็งแรงสมบูรณ์อายุ 1 ปี 2. ให้เอาหญ้ามาทำเป็นแปรงใช้ป้ายเลือดแกะไว้บนขอบประตูหน้าทั้งสองด้านและตอนบนด้วย 3. ให้ย่างแกะกินเนื้อเสีย แกล้มกับสมุนไพรรสขมและขนมปังไร้เชื้อ 4. พวกเขาจะต้องกินทุกอย่างให้หมดในคืนนั้นไม่ให้เหลืออะไรไว้สำหรับวันต่อไปเลย 5. พวกเขาต้องใส่ชุดเดินทาง สวมรองเท้าแตะและถือไม้เท้าสำหรับเดินทางไว้ด้วย ขณะที่รับประทานอาหาร แล้วพระเจ้าทรงให้พระสัญญามหัศจรรย์กับประชาชนของพระองค์ว่า ขณะที่เราผ่านเข้าไปในอียิปต์เพื่อประหารบุตรหัวปีของชาวอียิปต์ เราจะดูรอยเลือดบนขอบประตูของพวกเจ้า เมื่อเราเห็นรอยเลือด เราก็จะรู้ว่าพวกเจ้าเชื่อฟังเรา เราก็จะผ่านบ้านของเจ้าไป ไม่ฆ่าบุตรหัวปีของเจ้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระเจ้าทรงสั่งให้ชาวยิวจัดงานฉลองพิธีที่เรียกว่าเทศกาลปัสกาทุกๆปี เพื่อรำลึกถึงความดีของพระเจ้าที่เรียกว่าปัสกา หรือแปลว่าผ่านไป ก็เพราะพระองค์ทรงผ่านบ้านของชาวยิวที่มีรอยเลือดบนขอบประตู แล้วมาติดตามชีวิตของชาวอิสราเอลในตอนต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 5 มีนาคม ฟาโรห์ปล่อยชาวอิสราเอล อพยพบทที่ 12 ชาวอิสราเอลทำตามพระบัญชาของพระเจ้าทุกประการ เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าตรัสไว้ พระองค์เสด็จผ่านประเทศอียิปต์ และบุตรหัวปีในทุกครอบครัวก็ตายหมด ตั้งแต่พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์จนถึงครอบครัวของนักโทษในคุก และแม้แต่สัตว์ต่างๆ ลูกวัวตัวแรกก็ตายด้วย ประชาชนชาวอียิปต์ทั้งหลาย รวมทั้งฟาโรห์และผู้นำรัฐบาลต้องลุกขึ้นกลางดึกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาเศร้าโศกเสียใจมาก เมื่อพบว่ามีคนตายในทุกๆบ้านของชาวอียิปต์ เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังระงมไปทั่วทั้งประเทศ ฟาโรห์รู้ว่าความทุกโศกที่เกิดขึ้นนี้ เพราะพระองค์ไม่ฟังคำเตือนของโมเสสและอาโรน พระองค์จึงเรียกโมเสสและอาโรนมาที่ท้องพระโรงโดยด่วน จงรีบออกไปจากประเทศของเรา เอาครอบครัวและสัตว์เลี้ยงของเจ้าไปให้หมด จงออกไปโดยเร็ว ไปนมัสการพระเจ้าของเจ้าตามใจพวกเจ้า แต่ก่อนจะไปขอได้อวยพรเราด้วย ชาวอิสราเอลขอเรี่ยรายเงินทองและเพชรพลอยจากเพื่อนบ้านชาวอียิปต์ ซึ่งพวกเขาก็ยินดีให้ แล้วชาวอิสราเอลก็เก็บข้าวของออกเดินทางไป รวมผู้ชายทั้งหมดได้ 600,000 คน กับผู้หญิงและเด็กๆ พวกเราจำได้หรือไม่ว่าเมื่อ 430 ปีก่อน ยาโคบพาชาวอิสราเอลมาที่อียิปต์กี่คน ใช่แล้ว ประมาณ 70 คนเท่านั้นเอง พระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาที่จะให้พวกเขาเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ และแล้วพระสัญญาของพระองค์ก็สำเร็จนะคะ เวลาที่เรารอพระสัญญาของพระองค์มันอาจจะไม่ได้ตามเวลาที่เราคิดค่ะ แต่ว่าให้เราแน่ใจเลยว่าพระองค์ทรงทำตามและรักษาพระสัญญาของพระองค์แน่นอน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 6 มีนาคม ทางเดินในทะเล อพยพบทที่ 14 โมเสสและอาโรนนำชาวยิวออกเดินทางกลับไปยังคานาอันหรือแผ่นดินพระสัญญาซึ่งเป็นการเดินทางที่ยาวนาน พวกยิวได้นำกระดูกของโยเซฟมาจากอียิปต์ด้วยตามที่ได้สัญญาไว้กับโยเซฟเมื่อหลายปีก่อน พระเจ้าทรงสั่งโมเสสว่าให้ประชาชนตั้งค่ายพักอยู่ริมทะเล พระองค์ตรัสว่า ฟาโรห์จะเปลี่ยนใจอีก และจะไล่ตามพวกเจ้ามา แต่เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เราจะปกป้องเจ้าจากกองทัพของฟาโรห์ที่ไล่ตามเจ้ามา โมเสสเชื่อฟังพระเจ้าและประชาชนก็ตั้งค่ายพักอยู่ที่ริมทะเล เมื่อฟาโรห์ได้ยินว่าชาวอิสราเอลได้ออกไปจากอียิปต์แล้ว และจะไม่กลับมาอีก พระองค์ก็ทรงเสียดายที่ปล่อยพวกเขาไป เราได้ปล่อยพวกคนงานที่มีคุณค่าจำนวนมหาศาลหลุดมือไปได้ยังไง เราต้องตามพวกมันกลับมาให้ได้ พระองค์ทรงรวบรวมกองทัพทั้งหมด รถม้าจำนวนร้อยร้อยคัน ทหารม้าและม้าจำนวนมาก ไล่ตามชาวอิสราเอลไป เมื่อชาวอิสราเอลเห็นพวกอียิปต์ตามมา พวกเขาก็โกรธโมเสสที่นำพวกเขามาเผชิญกับอันตราย แต่โมเสสบอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วง พระเจ้าจะทรงช่วยเรา แล้วเขาก็ไปยืนที่ริมทะเล ชูไม้เท้าขึ้นเหนือน้ำ แล้วพระเจ้าทรงเนรมิตให้น้ำในทะเลแยกออกเป็นทางเดินกลางทะเล แล้วให้มีเมฆดำปกคลุมบริเวณที่ชาวอิสราเอลอยู่ เพื่อให้ทหารของฟาโรห์มองไม่เห็น ประชาชนชาวอิสราเอลก็หนีจากฟาโรห์ได้ โดยเดินบนพื้นดินแห้งผ่านกลางทะเลที่พระเจ้าทรงเนรมิตให้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะ ทรงแสดงการอัศจรรย์ในชีวิตของเราได้เสมอนะคะ ขอให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 7 มีนาคม ทหารฟาโรห์จมน้ำตาย จากอพยพบทที่ 14 ถึง 15 กองทัพขนาดใหญ่ของฟาโรห์ไล่ตามชาวยิวมาติดๆ พวกทหารเห็นชาวยิวเดินข้ามทะเลแดงก็ตามลงไป ขณะที่กองทัพรถม้าและทหารเดินอยู่ในทะเลแดงที่แหวกออกเป็นทางเดิน และสองข้างทางเป็นกำแพงน้ำที่ตั้งขึ้นสูงลิบลิ่ว พระเจ้าทรงทำให้ล้อรถม้าหลุด พวกทหารต้องลงมาลากรถม้าจึงไล่ตามชาวยิวไม่ทัน พวกทหารเริ่มหวาดกลัว เพราะเห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายชาวอิสราเอลและต่อต้านชาวอียิปต์ เมื่อประชาชนทุกคนในกลุ่มของโมเสสข้ามทะเลแดงไปด้วยความปลอดภัยแล้ว พระเจ้าตรัสสั่งให้โมเสสชูไม้เท้าขึ้นเหนือน้ำนั้นทันที และตอนนี้ทหารอียิปต์ทั้งหมดทั้งทหารม้าและรถม้าก็มารวมกันอยู่ในทะเลแดงที่แหวกออกนั้นแล้ว เมื่อโมเสสชูไม้เท้าไปที่ทะเล กำแพงน้ำสองข้างทางเดินนั้นก็พังครืนลงมา กองทัพอียิปต์ทั้งหมดก็จมน้ำตาย ไม่มีใครรอดไปได้สักคนเดียว ชาวอิสราเอลที่ยืนดูอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็มองเห็นศพของศัตรูถูกน้ำพัดมาเกยฝั่ง ชาวยิวจึงรู้ซึ้งว่าพระเจ้าทรงดีต่อพวกเขาขนาดไหน พวกเขาจึงรักและเคารพพระองค์ และโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์มาก แล้วโมเสสก็นำชาวอิสราเอลร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เนื้อเพลงบางตอนที่เขาร้องมีดังนี้ พระเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ เป็นบทเพลงของข้าพระองค์ และเป็นความรอดของข้าพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ และข้าพระองค์จะยกย่องสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่นะคะ ทรงกระทำได้ทุกสิ่งเลยค่ะ ขอให้เราเชื่อวางใจในพระองค์นะคะ ว่าพระองค์จะทรงนำเราในทุกปัญหาเหตุการณ์ผ่านพ้นได้แน่นอนค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 8 มีนาคม อาหารจากสวรรค์ อพยพบทที่ 16 เมื่อชาวอิสราเอลเดินทางต่อไป พวกเขาก็ค่อยๆลืมความดีของพระเจ้า ครั้งหนึ่ง พวกเขากระหายน้ำมาก แต่น้ำที่มีอยู่ก็ขม พวกเขาบ่นกับโมเสส โมเสสจึงทูลถามพระเจ้าว่าจะทำอย่างไรดี พระเจ้าทรงบอกให้เขาโยนกิ่งไม้ลงไปในน้ำขมๆนั้น น้ำขมก็เปลี่ยนเป็นน้ำจืดใช้ดื่มได้ทันที ต่อมาเมื่อพวกเขาหิวก็บ่นต่อว่าโมเสสอีกว่า ถึงอียิปต์จะแย่ยังไง เราก็ยังมีข้าวกิน เมื่อพระเจ้าได้ยินดังนั้น พระองค์ตรัสกับโมเสสว่า เราจะส่งอาหารมาให้ทุกคน พวกเขาจะมีเนื้อกินในตอนเย็น และมีข้าวกินตอนเช้า แล้วพวกเขาจะไม่ลืมว่าเราเป็นพระเจ้าของพวกเขา เย็นวันนั้นมีนกคุ้มฝูงใหญ่บินเข้าไปในค่าย ชาวอิสราเอลจึงมีเนื้อกินมากตามที่พวกเขาต้องการ และเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากน้ำค้างระเหยไปแล้ว ก็มีเมล็ดสีขาวบางปกคลุมทั่วแผ่นดิน ประชาชนพากันถามว่า นี่อะไรอ่ะ ในภาษายิวคำว่า นี่อะไร ออกเสียงว่า มานา ดังนั้นคำว่ามานาจึงกลายเป็นคำที่เราเรียกอาหารพิเศษนั้นที่พระเจ้าส่งมาให้ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า ทุกๆเช้าให้ทุกครอบครัวเก็บรวบรวมมานาจำนวนหนึ่งให้เพียงพอสำหรับรับประทานใน1วัน อย่าเก็บเผื่อสำหรับวันรุ่งขึ้น เพราะมานาจะเสียหมด แต่พอถึงวันที่6ให้เก็บไว้สำหรับ2วัน แล้วมานาจะไม่เสีย เพราะเราจะไม่ส่งอาหารมาให้ในวันสะบาโต ซึ่งเป็นวันบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงแสนดีจริงๆค่ะ ถึงแม้บางครั้งนะคะ ชาวอิสราเอลจะหลงลืมคุณความดีของพระเจ้า แล้วก็ขี้บ่นมากเลยนะคะ แต่พระเจ้าก็ยังทรงรักพวกเขาและดีต่อพวกเขาเสมอค่ะ ก็ขอให้เด็กๆจำไว้เนาะว่าพระเจ้าทรงแสนดีกับพวกเราแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 9 มีนาคม น้ำจากก้อนหิน จากอพยพบทที่ 17 ตลอดเวลา 40 ปีที่ชาวอิสราเอลเดินทางกลับไปคานาอัน พระเจ้าทรงส่งมานามาให้พวกเขาทุกๆเช้าไม่ได้ขาด ยกเว้นในวันสะบาโต มานาคือสิ่งที่เตือนให้ชาวยิวคิดถึงความห่วงใยและการเลี้ยงดูของพระเจ้าทุกๆเช้า เมื่อชาวยิวเดินทางมาถึงที่เรฟิดิม ใกล้ๆภูเขาโฮเรบ ที่ซึ่งโมเสสเห็นพุ่มไม้ลุกเป็นไฟ และได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสให้เขาพาประชาชนออกจากอียิปต์ น้ำที่พวกเขาแบกมาก็หมดเกลี้ยง ประชาชนกระหายน้ำมาก แต่ไม่มีใครหาน้ำได้ จึงพากันโกรธโมเสสมาก และว่า เป็นความผิดของท่านคนเดียวที่พาพวกเราออกมาจากอียิปต์และนำเรามาที่ทะเลทรายนี่ แล้วทีนี้พวกเราก็จะตายกันหมดเพราะขาดน้ำ โมเสสทูลถามพระเจ้าว่าเขาควรทำอย่างไร ประชาชนต้องเอาหินขว้างข้าพระองค์ตายแน่ ถ้าข้าพระองค์หาน้ำให้พวกเขาไม่ได้ พระเจ้าตรัสบอกโมเสสให้พาประชาชนไปยังภูเขาโฮเรบ แล้วไปที่ก้อนหินที่เราจะบอก เอาไม้เท้าที่เจ้าใช้ชี้แม่น้ำไนล์ ตีก้อนหินนั้น น้ำก็จะไหลออกมาจากก้อนหินทันที โมเสสทำตามที่พระเจ้าตรัส น้ำก็ไหลออกจากก้อนหินมากพอสำหรับให้ทุกคนดื่ม ชาวยิวนะคะ ไม่ค่อยมองเห็นพระคุณของพระเจ้าเลยเนาะ มันก็คล้ายๆกับเรานะคะ บางทีพ่อแม่หรือว่าผู้ใหญ่ดีกับเรามากมาย บางทีเราก็มองข้ามความดีของคนเหล่านั้นนะคะ อย่าให้เราลืมพระคุณของคนที่ดีกับเราค่ะ แล้วก็เอาแต่บนเอาแต่ใจนะคะ เราลองมองสิ่งดีๆ แล้วก็ขอบคุณลองดูนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมจะฟังเรื่องเล่า 365 วันจากคัมภีร์ไบเบิลที่ขายดีที่สุดในโลกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 10 มีนาคม โยชูวานำกองทัพ จากอพยพบทที่ 17 ถึง 18 ขณะที่ชาวยิวพักอยู่ที่เรฟิดิม ชาวอามาเลกยกกองทัพมาโจมตีพวกเขา ชาวยิวต้องต่อสู้ป้องกันตัวเองและทรัพย์สมบัติ โมเสสจึงเลือกโยชูวา ชายผู้กล้าหาญให้เป็นผู้นำกองทัพอิสราเอล และสั่งโยชูวาว่า จงเลือกทหารที่เจ้าต้องการออกไปสู้กับพวกอาเมเลก ส่วนข้าจะไปยืนดูอยู่บนยอดเขากับอาโรนและเฮอ และจะชูไม้เท้าชี้ไปที่กองทัพ ตราบใดที่ข้าถือไม้เท้าอยู่อย่างนั้น พระเจ้าจะประทานชัยชนะแก่เจ้าและทหารของเจ้า ขณะที่โมเสสชูไม้เท้าขึ้น ชาวยิวก็รบชนะพวกอาเมเลก แต่เมื่อมือของเขาอ่อนล้าและไม้เท้าตกมาอยู่ที่ข้างตัวเขา พวกอาเมเลกก็เริ่มเป็นฝ่ายชนะ อาโรนกับเฮอคิดหาวิธีช่วยโมเสส จึงไปเอาหินก้อนใหญ่มาให้โมเสสนั่ง แล้วทั้งสองก็ยืนขนาบข้างโมเสส เพื่อช่วยกันยกแขนโมเสสไว้ให้ไม้เท้าชี้ไปที่สนามรบตลอดเวลา พวกเขาช่วยชูไม้เท้าอยู่อย่างนั้นทั้งวัน ในที่สุดเมื่อดวงอาทิตย์ตกในตอนเย็น สงครามสิ้นสุดลง กองทัพชาวอิสราเอลก็ได้ชัยชนะ พระเจ้าทรงบอกโมเสสว่าสักวันหนึ่งพระองค์จะทำลายประชาชนชาวอาเมเลกให้หมด แล้วโมเสสก็สร้างแท่นบูชาขึ้นตั้งชื่อว่า พระเจ้าทรงเป็นธงชัยของข้าพระองค์ เขาพูดว่า พระเจ้าจะทรงทำสงครามกับชาวอาเมเลกตลอดไป พระเจ้าทรงรักและก็เป็นห่วงชาวอิสราเอลมากจริงๆนะคะ ทรงจัดเตรียมทุกอย่างและทรงนำทุกอย่างเลย ก็ขอให้เราเชื่อมั่นในการทรงนำของพระองค์ในชีวิตของเรานะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย